ฉบับต่อไปนะครับมาจากหนุ่มน้อยรักแท้แพ้เวลานะครับเขียนมาเล่าว่าผมเป็นชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสอง ปี หน้าตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี รูปร่างดีมีความมั่นใจในตัวเองสูง มีแฟนไม่เคยขาด แต่ปัญหาคือผมไม่เคยคบกับใครนานเกิน หก เดือน บางทีเลิกเพราะมีคนใหม่ แต่ถึงไม่มีคนใหม่ ก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วก็เลิก ผมทำให้คนดีๆเนี่ยร้องไห้มานักต่อนัก แต่ผมก็หยุดไม่ได้ ไม่แน่ใจครับหมอว่าผมนี่เป็นโรคจิตหรือเปล่า อยากรักใครนานๆดูบ้าง เออ
หนึ่งไม่ใช่โรคจิตฮะแต่ว่าเป็นลักษณะรสนิยมส่วนตัวซึ่งผมคิดว่ามนุษย์เราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน
อ่า
อืม
แต่อย่างน้อยคนนี้รู้ตัวว่าเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็ว
อืม
ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ยั่งยืนถาวร
ค่ะ
กับใครเพราะฉะนั้นเอ่อเขาควรถ้าถ้าเขาจบความสัมพันธ์ไปแล้วแล้วทำให้ผู้หญิงหลายคนร้องไห้เสียใจเพราะไปสร้างความหวังลมๆแล้งๆให้กับผู้หญิงบางคนหรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วทำให้ผู้หญิงคนนั้นเขารู้สึกสูญเสียเนี่ยผมคิดว่าจุดตรงนี้ต่างหากที่อาจจะต้องแก้ในเบื้องต้น
อืม
อืม
เช่นครั้งต่อๆไปถ้าคบกันเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าเออเรามีคนที่นิสัยอย่างนี้นะแล้วก็ยอมรับได้หรือเปล่าว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมามันไม่เคยเกินหกเดือนอัน
อืม
อืม
อือฮึ
ที่สองให้เกียรตินะครับให้เกียรติแล้วก็ไม่ฉวยโอกาสในกรณีที่ถ้าเราเป็นคนที่หน้าตาดีแล้ว
อืม
อือฮึ
ผู้หญิงเขามามีความเสน่หากับเราแล้วเรา
ค่ะ
ฉวยโอกาส
มีความสัมพันธ์กับเขาแล้วทำให้เสียใจผมคิดว่าตรงนี้ต้องหยุดสร้างเวรสร้างกรรม
อืม
โอ้
นะแต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนว่าโอ้โหจะรักเดียวใจเดียวกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะ
เพราะอะไรครับ
เอ่อเพราะว่ามันไม่มันไม่ใช่นิสัยที่จะแก้กันง่ายๆ
อ๋อมันไม่ชินมันไม่เคยอ่า
เหมือนผู้หญิงหลายคนก็ซื้ออะไรมาแป๊บเดียวก็ซื้ออุ้ยชื่นชมแรกๆแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วก็พอวันหลังเราเจอสร้อยคออันใหม่ซื้อกระเป๋าอันใหม่นะฮะของเดิมเราก็เก็บไว้อยู่ในตู้แต่อันนี้เป็นเรื่องของคนเนี่ยอันนี้อาจจะต้องรักษาความรู้สึกในเรื่องของคนที่มาใช้ชีวิตคู่ด้วยได้จุดเปลี่ยนเนี่ยในอนาคตจะมีอยู่
อืม
สองสาม ปัจจัยที่ทำให้เขารักเดียวใจเดียวได้นะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือผมคิดว่า ถ้าเจอคนที่ใช่เลยถูกใจใช่เลยเนี่ย
อืม
เออนั่นคืออาจจะเป็นคนที่ ทำให้ผู้ชายที่กะล่อนหรือว่าเจ้าชู้เนี่ย รักเดียวใจเดียวกับผู้หญิงคนนั้น อันที่สองก็คือเวลาที่มีครอบครัวไปแล้วมีลูกแล้วเนี่ยผู้ชายบางคนจะเกิดความรู้สึกรับผิดชอบ
อืม
ก็คือว่าเออในเมื่อเราลงหลักปักฐานกับผู้หญิงคนนี้แล้วเรามีลูกมีเมียกับเขาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องหยุดเรื่องของความเจ้าชู้ในวัยหนุ่มของเราให้
อืม
อืม
ลดลงและไม่ทำให้เขาเดือดร้อนเป็นทุกข์
อืม ค่ะ
ครับ
ปัจจัยอันที่สามก็คือเรื่องของอายุขัยที่มากขึ้นในวัยอายุยี่สิบกว่าๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนเพศชายมันทำงานเยอะมาก สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีแต่พอประมาณสักสามสิบกว่าสี่สิบขึ้นไปเนี่ยผู้ชายจะเริ่มพัฒนาเรื่องวุฒิภาวะแล้วสมองส่วนอยากจะทำงานเยอะในช่วงเราเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวแต่ตอนที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวสมองส่วนคิดจะทำงานเต็มที่
อืม
ตอนนั้นพอเกิดความคิดได้แล้วเรารู้สึกว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเราถึงจุดหนึ่งที่พอแล้วเนี่ย ในที่สุดเขาก็จะกลับมารับผิดชอบภรรยาและลูกเต็มที่
ครับ
ที่สำคัญตอนนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ว่าจะหาใครที่จะรักได้ยาวนานแต่ว่า อย่าทำให้คนอื่นเจ็บปวดด้วยความสัมพันธ์ที่เราสร้างไว้
อืม
ครับแล้วต้องรู้ว่าความรักแบบเสน่หามีสองระดับระดับหนึ่งก็คือต้องการแค่มีความสัมพันธ์แต่ไม่มีความผูกพันระดับที่สองก็คือมีความผูกพันแล้วมั่นหมายว่าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันถ้าอย่างนี้อาจจะได้แค่ในระดับมีความสัมพันธ์กัน
ค่ะ
อ่า
เบื้องต้น
ความสัมพันธ์ในแนวนอนนะนะครับ <laughs> ครับใช่โอเคนะฮะเชิญครับเชิญ
ครับและอย่าสร้างความหวังลมๆแล้งๆให้กับคนอื่นครับเพราะอะไรเปล่าเดี๋ยวอีกหน่อยมีลูกสาวนะ
โอเค
ผู้ชายหลายคนที่เป็นแบบนี้จะเริ่มกลัวแล้วว่าเราจะต้องมาใช้กรรมเอาทีหลัง
เอออ่ะ